กองพันฐานช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ บูรณาการร่วม สาม หน่วยงานเตรียมความพร้อมป้องกันไฟป่าพรุควนเคร็งเขตพื้นที่จังหวัดพัทลุง เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันโทอัครวัฒน์ ว่องวิษณุวงศ์ ผู้บังคับกองพันฐานช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมเตรียมความพร้อมป้องกันไฟป่าป่าพรุควนเคร็งเขตพื้นที่จังหวัดพัทลุงร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพัทลุงและสถานีควบคุมไฟป่าพัทลุงณสถานีควบคุมไฟป่าจังหวัดพัทลุงหมู่ที่สองตำบลพนางตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง โดยมีนายศิรวัฒน์ มานพพันธ์นักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าพัทลุงให้การต้อนรับและแจ้งแผนการดำเนินงานป้องกันไฟป่าในเขตพื้นที่รับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดพัทลุงมีเนื้อที่ประมาณ ห้าพันหกร้อยสามสิบสอง ไร่ซึ่งในห้วงฤดูแล้งเสี่ยงเกิดไฟไหม้เป็นภาพรวมอีกทั้งจัดเตรียมอุปกรณ์ดับไฟป่าเบื้องต้นเช่นถังน้ำดับเพลิงจอบคราดไม้ตีไฟเครื่องสูบน้ำดับไฟ ให้พร้อมสำหรับสถานการณ์อยู่เสมออีกทั้งได้นำคณะเข้าสำรวจพรุควนขี้เสี้ยนพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของป่าพรุควนเคร็งในเขตพื้นที่จังหวัดพัทลุงพบว่าในพื้นที่ดังกล่าวยังมีระดับน้ำหล่อเลี้ยงป่าพรุสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตรซึ่งยังไม่เป็นปัจจัยเสี่ยงไฟป่าในห้วงนี้แต่ทั้งนี้ตามสถานการณ์อากาศที่ร้อนและแห้งในปัจจุบันก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดไฟป่าได้ จึงขอประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่หากพบเหตุไฟป่าสามารถแจ้งมาทางสายด่วนพิทักษ์ป่า หนึ่งสามหกสอง พร้อมให้บริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่ กอ รมน รับแจ้งเหตุความมั่นคงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันด้วยนะครับ
รู้หน้าที่ มีวินัย ใจซื่อสัตย์กำจัดไฟป่า เฮ้